ออกจักเทีย
มื้อนี้ฮ้อนคัก
ฮอนครับเตี๋ย
อ้ายเบิ่งฟางผมหลาก่อน
ป้าดมันอย่างไรอาจจะเซ็ตเหงื่อให้ดอก
ขอบคุณค่ะ
เออเออเออ
เออจั่งซี้แหน่แม่เนาะ เบิ่งหั้นว่าแม่นเว้าอยู่ผู้เดียว
ได้ยินหรอบ่
ได้ยินแล้วเสียงอ้ายบ่เข้าว่าหั้น
แม่นบ่ครับ ผลงานเพลงเพื่อชีวิตนกพงศกร
ขอ ขอหอมก่อนแต่ง จั่งซั้นให้หอมแล้วก็บ่แต่ง
นานมาปีที่อ้ายจากบ้านลาคิดถึงนานาสาวเพ็ญพกา สองเรา
เสียงบ่ทันมีกล่าวว่าคิดถึงสาวอยู่ลำนี้นำบ่แม่นมาดอแต่คำให้สาวทะลำแต่ทำอุรา
บ่เมาอ้ายก็บ่เมา บ่เอาอ้ายก็บ่ว่า บ่ลืมคำมั่นสัญญาเจ้าควรค่า
เจอหน้าก็มารักนะพี่ฟังคำที่พ่อว่าไว้ อีกหน่อยค่อยได้นะ น้ำตาจะพอเข้าตัว
ชั่วนานาปีอ้ายบ่หนีเจ้าหลอกเอวตรง กลับมาจะขอชื่นขอชมให้อ้ายพิรมเสียใจบ่นา
บ่ได้ ดอกพี่ มันก็ดีแม่อุ้มสิดา ให้คอยถึงวันวิวาห์ก่อนคุณนะค่อยจึงกะมอง
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ๊บนิดคืนสิบ่มอง
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่า คนดี
อย่ามาที่สูงก่อนหาน้องขอลาไปก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอม
ขอพูดขออิงพูดจาอะไร
เจ้าคงบ่ได้ฮักพี่เปลี่ยนคนที่พี่จะขอหนีเจ้าไกล
แสนงอนจริงผู้ชาย
ก็อยากให้ตัวมาขอกอดหน่อย
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบา
สัญญาก็ได้ หอมเบาๆสิว่าให้รู้สึกอีหยังเลย แต่อ้ายรู้สึกผู้เดียวก็พอ
โอ้ย
อ่อนซ้อนเอ๊ะคนเดียวงามขึ้นคู่มือคู่มือครับพี่น้องเอ้ย
ย่องกันเองแล้วเนาะ
เดี๋ยวเห็นย่ามใดกับ หัวใจกระชุ่มกระชวย ขอหอมแก้มสักนิดขอจุ๊บนิดคืนสิบ่มอง
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อยากมาที่สูงลอยมาอยากขอไว้กอดคนนี้
กอดหน่อยหอมยังคนดี
ใจมันหอม ผู้ชาย
เจ้าคงละบ่ได้ฮักที่เกลียดคนที่ที่สีขอให้เจ้าไกล
แสนงอนจึงผู้ชาย
ที่อยากจะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหม
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆอ่ะบอกมันคนสีหอมกันนะพี่น้อง
สัญญาได้ไหม โอ้ย โอเคค่ะ ตัวสิหอมได้แต่ละเทียนี่คือลีลาแฮง
เอามันจะสิฟินมันจะสิดูดดื่มได้รสชาติได้กิน
โอ้
ก้อนสีหอมไอ้สิเสือบก่อน เอามันคือหลงกิน
เอออีหลีอ่ะ
ไอ้ก็เฮ็ดไปสลังเอ้ย ปานมาว่าลึงดิเดี๋ยวนี้
เออบอกบลึง
แม่นบ่ ขอบคุณชุดสวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆชุดสีชมพูหวานแหวว อาร์ต ไอ้คือบ่เคยเห็นหนูใส่ชุดนี้เหรอ
อันนี้มันเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากซากุระ
อ๋ออันนี้ดอกซากุระติละ แม่นบ่
จาก
ดอกดอก
แน
เอ้ย่ เนี่ยไอ้จับดอกไม้เล่นซื่อๆเอากระบายเบิ่งมันก็จะสิครบกูดอกกันเนาะเนี่ยเนาะ
บายมอง บายมองนี้ก็ได้
อ๋อมันเป็นผ้าแล้วเขามาติดเอาเนาะล่ะเนาะ
บ่เนียน
ฮะ
บ่เนียน มุกนี้บ่เนียน
เอาพี่น้องมาบ่หลายใหญ่ห้างดอกครับลองเพลงให้พี่น้องฟังต่อไปเลยกันแล้วกันครับผม
แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อยจ้า โอ้ยอาจารย์ที่ เดินเดินน้องเดินในสงสัยแม่มันหวานก็พอมาบนหัวใจพี่น้องเอาเป็นแม่ห้างน้อยบอกพอได้รออย่างก็เออจูบน้องบอกเป็นหัวใจโอ้ยแม่ตัวเองแม่ห้างน้อยจึงได้แต่ตกสงสาร มาแต่ต้องแม่อย่าแต่บ่ได้บ่เองอย่าแต่บ่น้องบ่เป็นอย่าแต่บ่เองก็เป็นแม่ห้างอย่าที่บ่เทบ่จังบ่ต้องบ่บังจังจังจังแม่ห้างน้อยจึงได้แต่น้องได้มา โอ้นายไอ้มาแต่ตามแม่มันเปิดเป็นแม่มันน้องบ่ได้เป็นคนมือใจใจบ่เดียวละทางน้อยบ่มาจังยอดมันทำบ่จริงขาดให้ตรงแม่ห้างให้ตรงมามาลาตาบังมาบ่ว่าน้ำเคยเคยพอบ่เคยพัก ใจต้อง น้องน้องอย่าอดให้น้ำใจ อะไรแค่สิมาบอกกันนะ อาการน้องของผู้คนศึกษาที่บอกมาก่อนที่ที่บอกนอนน้องว่า บอกก็ขอเป็นผู้ซักขอเราเดียวก็มามีหัวใจคนเดียวส่วนที่ว่าคนเดียวมาคนเดียวตายกันมาแย่หัวคนมา มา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 นั่นละมาโยมาโดนแล้วคนที่เป็นโซมาตาที่ของเธอที่บ่มีบ้านละทางมาพอมาลำละที่พอไม่ออกไม่ออกไม่ออกออก ไม่ออก เป็นนักเป็นคนของแท้ไม่กันแล มาเอาแล้ว มาไม่ไม่รอก็ขอเป็นผู้ซักขอมาเดียวก็ว่ามีหัวใจคนเดียว มาเป็นแค่มาคนเดียวตายกันมาแม่พอคนมา มานั่นละมาโยมาโยแล้วคนที่เป็นโซมาตาที่ของเธอที่ยังมีบ้านมามาพอกันมาลำละที่พอไม่ออกกันเลยกับคนน้องมาได้กันแล้ว มาเอาแล้วกับเอาแล้ว